เลยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมสนุกกันเพราะว่าเนี่ยเขามีกิจกรรมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 14 มกราคม
อ่าแล้วพี่โอบจะมาไหมฮะ
มาครับผมมาอยู่แล้วผมเป็นคนที่แบบว่า ยังเป็นวัยเด็กอยู่
มากับใครอ่ะ
อะไรนะ
มาใครอ่ะ
มาคนเดียว
เออเกาหลีไม่เห็นไปคนเดียวเลย
อะไรนะ
เกาหลีไม่เห็นไปคนเดียวเลย
รู้ได้ไงว่าไปคนเดียว
<laughs>
ผมก็ไม่ได้บอกนะผมอยู่ที่ไหน
อะไร
ทริปนี้ผมเป็นคนจัด
อ่า
คือผมจะบอกว่าปกติครับทุกๆปีเนี่ยคือทุกๆสิ้นปีเนี่ยผมจะมีโอกาสที่จะได้ไปเกาหลีอยู่แล้วเพราะว่าโอ๋มีเพื่อนอยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนแรกเนี่ยเราก็เขาเรียกว่าอะไรล็อกคิวไว้เผื่อว่าวันวันหนึ่งเนี่ย
อ๋อ เออ
เราแบบจะทำงานแต่คือไม่มีงานจ้างไง
อ่าอ่า อ่าอ่า
ก็เลยว่างแล้วก็เลยแบบ
เออ
ไปเกาหลีดีกว่า
ก็เลยพาแฟนไปเปิดตัวกับเพื่อนที่นู่น
อะไรอ่ะพูดไปพูดถึงอย่างนั้น ไม่
หลายคนเอาภาพไปชนกัน
เออ
ครับ
สรุปแล้วไงไปด้วยกัน
คือจริงๆแล้วเนี่ยโอบอะมีโอกาสได้ไปใช่ไหมโอบก็เลยแบบว่าอ่ะชวนหน่อยละกัน
อ่าแล้วตอนนี้ SMS ทางบ้านส่งมาถามว่าสรุปว่าจีบต่างคนต่างจีบกันมีต่างคนต่างจีบกันหรือว่า
SMS ทางบ้านเข้ามาเลย
ต่างคนต่างจีบกันหรือว่ามันรู้สึกดีแล้วมันแบบสารภาพ
คือผมว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีแหละครับมันก็พัฒนาไปได้เรื่อยๆคือเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงคือผมรู้สึกว่า
ตอนนี้เลยเหรอ
คือเราอะเราโตแล้วอะเราก็อยากจะคือผมเป็นคนที่คบใครครับไม่ได้หมายถึงว่าเราแบบเรามองหาใครเราไม่ได้มองแค่ว่าคนที่แบบ
อยาก เออ เออ
2-3 ปีเลิกอะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็นคนที่มองอนาคตเราอยากจะมั่นใจกับคนคนนี้หรือว่ามั่นใจกับคนที่เข้ามาในชีวิตของเราให้ได้นานที่สุดเราถึงจะ
อนาคต เออ เออ
ยืนยันสถานะได้
ก่อนถูกไหม
เราต้องพูดก่อนใช่
ผมยินดีผมโอเคมากเลยเวลากับการที่อะไรผมเป็นคนแบบเปิดก่อนอยู่แล้ว
เออ เออวันนี้ก็ถือว่าเราเป็นการเปิดประตูให้ก่อนว่ากำลังคุยกันจีบกันอยู่ภาษากับบ้าน
ใช่ศึกษากัน
ๆอ่า
ชอบอะไรในตัวเขาชอบอะไร
ชอบอะไรในตัวเขาอ่ะเขาเป็นคนหัวเราะง่ายครับ
เออ
คือเวลาเรายิง
หัวเราะได้นะ
หัวเราะ
เอาหัวเราะดิ
คนนี้ก็หัวเราะง่ายนะนี่ก็หัวเราะ
เอาเหรอ
เป็นอะไรเหรอครับ
ง่ายนะ
อันนี้เหมือนเป็นบ้านะจู่หัวเราะเหมือนอันนี้ฉันเป็นบ้านะ
ไม่คือเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนหัวเราะง่ายคือเวลาเราเล่นอะไรไปมันเหมือนแบบได้พลัง energy positive มาตลอดเลยอะไร
เออ อารมณ์ดี เขาอาจจะฉีดยาก็ได้อาจจะแบบ support เพื่อนนะเธอ
ฉีดยา อ๋อแต่จริงๆก็คือยิ้มแห้ง
เออ
เดี๋ยวนี้ต้องไปลองถามเขาเอง
แล้วทริปเกาหลีจะมีรูปพ่วงไหมเห็นไหมนอกจากอันเดียวเดียวที่ต้องนักข่าวจะมาประกบคู่เอง
เออ มีอยู่แล้วแต่ไม่ลงอะดิ
ประกบคู่ครับ ยังเราก็อย่างที่บอกไงเราค่อยๆยังไม่แบบรีบอะไรอะไรอย่างนี้เดี๋ยวคนแบบว่าเป็นตุเป็นตาอะไรกันอย่างนี้ตกใจกันอีก
แล้วถ่ายคู่ไว้บ้างแต่ไม่ลง
ไม่ดูกันเอง เล่นเป็นทาสครับ
เออ
80% เล่นเป็นทาสต้องบอกเชื่อครับ
เออ
เออ อันนี้ก็ฟิตหุ่นเพื่อเรื่องนี้เลยเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับฟิตหุ่น
หายเหนื่อยไหมพี่โอบได้ขึ้นขนาดนี้
หายเหนื่อยเลยเพราะว่าแบบได้ขึ้นอันดับหนึ่งของ Netflix อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบว่าความยอดนิยมอะไร
เออ
เอ
อ่า
ออย่าลืมติดตามนะติดตามด้วย
เออติดตามใน Netflix เนาะ
อย่าลืมติดตามนางทาสหัวทองเวิร์คพอยต์กด 23 นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับเวลา
เออ
ไม่ทันก็ยังไง
20:05 น. ไม่ทัน rerun ที่ Netflix ได้ครับ4 ทุ่ม
เปิดช่องวันไม่เจอ
ไม่เจอแต่ช่องวันไม่เจอเดี๋ยวจะตีช่องวันด้วยเดี๋ยว
ครับขออนุญาตฝากผลงานไว้
ได้ได้
อ่าเพลงใหม่ล่าสุด
ฝากเพลงเอา เพลงด้วยเอา
ใช่ เดี๋ยวจะมีเพลงใหม่ปล่อย EP ออกมาเรื่อยๆนะก็คือใครที่แบบว่าคิดถึงกันแบบคิดถึงเสียงของโอยากให้โอบมาออกมาปล่อยเพลงอีกเนี่ย
อ่า ค่ะ
ปีนี้ได้เห็นแน่นอนโอบจะพยายามทำเป็นอัลบั้มออกมา
อ๋อ
มีหลายอย่างเลยคือเราจะเห็นเป็นว่าคือเราถ้าเราฟังตั้งแต่ต้นเพลงจนถึงท้ายเพลงเนี่ยจะเห็นว่าแบบมีการเดินทางความ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว อ่า
มีการเดินทางความรัก
อ่าของเขาชื่อเพลงว่าอะไรนะจีบแบบ
ไม่จีบ
จีบแบบไม่จีบเพลงเราชื่อว่า
เพลงเราชื่อว่า
จีบแล้วนะ
รักแบบไม่รักอะไรอย่างเงี้ยหรอ
อ่า